มีหลายคนนะคะที่สงสัยว่าคือวิดีโออันนี้นะคะ คือยอดวิวเยอะมากเป็นพันๆเลยนะคะ แต่ทำไมวิดีโออันนี้นะคะถึงเหรียญไม่ขึ้น หรือว่าไม่ได้รายได้นะคะอยากจะบอกว่าวิดีโอนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีการเข้าไปดูเยอะนะคะ ถึงแม้จะเป็นหลักพันเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ได้การันตีนะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งการันตีว่าวิดีโออันนั้นเราจะได้ยอดเงินเยอะนะคะ เพราะเชื่อไหมว่าวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งนะคะยอดวิวห่างกันลิบมากเลย ห่างกันลิบมากๆเลยนะคะ แต่สามารถสร้างเงินสร้างเหรียญได้นะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะ เพราะอะไรนะคะ เขาคิดจากอะไรค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูนะคะว่าผลที่เขาวัดกันนะคะ เขาวัดยังไงนะคะเดี๋ยวดูจากวิดีโอนี้นะคะ วิดีโออันนี้นะคะ มีการเล่น 244 นะคะ มีการแสดงความรู้สึกกดไลค์นะคะ กดไลค์กดหัวใจ 51 มีคอมเมนต์ 68 นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูรายได้นะคะ วิดีโออันนี้นะคะ สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ แค่การเล่นแค่ 244 เท่านั้นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกวิดีโอหนึ่งค่ะ ส่วนวิดีโออันนี้นะคะ มีการเล่นทั้งหมด 1,112 มีการกดไลค์แสดงความรู้สึก 160 มีการคอมเมนต์นะคะ การปฏิสัมพันธ์ 289 มีการแชร์ 5 นะคะ แต่ผลลัพธ์วิดีโอนี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ แต่วิดีโอนี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ไม่เกิดเหรียญขึ้นนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ คือเขาจะมาดูการเล่นวิดีโอว่าการเล่นซ้ำของเรานั้นเกิดขึ้นกี่ครั้งนะคะ แล้วก็การเล่นครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นกี่ครั้งนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาวัดนะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาจะมาดูว่าวิดีโอของเรานั้นนะคะ การรับชมวิดีโอ 3 วินาทีเป็นเท่าไหร่ การรับชมวิดีโอนะคะ 1 นาทีเป็นเท่าไหร่ แล้วเวลาที่ดูโดยเฉลี่ยเป็นนาทีเท่าไหร่ แล้วเวลาที่ชมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาวัดค่ะ แล้วเขาก็จะมาดูว่าอัตราการรับชมนะคะของผู้ชมว่า ส่วนใหญ่แล้วเลิกดูวิดีโอที่เวลาที่เท่าไหร่นะคะ แล้วเวลาที่รับชมโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เขานะคะ เอามาคิดเป็นรายได้ของเรานะคะ ก็เลยวิดีโอนั้นนะคะ ก็แต่ละวิดีโอเขาจะวัดจากตรงนี้ค่ะ ก็เลยเป็นสิ่งที่วัดว่าเหรียญของเรานะคะ จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นทุกอย่างเกิดจากสิ่งที่เขาคิดเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้นะคะ ก็นี่คือเหตุผลนะคะที่ว่ายอดวิวที่เยอะแต่ไม่ได้การันตีว่าจะต้องได้เงินเยอะหรือว่าจะได้เหรียญเยอะนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคนดูหรือผู้ชมนี่เองค่ะ ว่าเขาจะปัดวิดีโอเราไหมเขาจะดูวิดีโอของเราจบไหมนะคะ ก็คนดูผู้ชมเท่านั้นที่เป็นคนนะคะ ตัดสินวิดีโอนั้นรายได้ของเรานะคะ